เข้าอีกแล้วพี่น้อง พายุไต้ฝุ่นเตือนแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก บึงกาฬ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี เฝ้าระวังฝนตกหนัก กรมอุตุเปิดเผยว่า พบการก่อตัวพายุไต้ฝุ่นลากาซา มีแนวโน้มลงสู่ทะเลจีนใต้วันที่ 22 กันยานี้พี่น้อง เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากฝนตกหนักพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกประจำวันที่ 22 กันยายน ว่ามีราคาเป็นจังใดพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง ช่วงนี้กะหลายๆ จังหวัดพี่น้องกะฝนตกหนักพี่น้อง ทางจังหวัดสุรินทร์บ้านป้อหน่อยมื้อคืนกะตกเบิดคืนพี่น้อง หัวตะเช้าหยุดมื้อเช้านี่พี่น้อง กะถือว่าน้ำมาหลายคักพี่น้อง ตกหนัก โชคดีที่ข้าวแปลงนี่บ่ล่มพี่น้อง น้ำกะมาหลายล่ะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ต่ำกว่าบริเวณนี้ แปลงนี้จะต่ำเป็นที่รับน้ำกะว่าได้พี่น้อง ระบายออกได้เล็กน้อย เพราะว่าสระของเฮาสองลูกกะน้ำเต็มล้นเบิดละพี่น้อง มา มื้อนี้ป้อหน่อยจะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปังข้าวเกี่ยวสด มื้อนี้กะมีแนวโน้มราคาคงที่ และกะมีอยู่บางจังหวัดที่ปรับลดลง จังหวัดที่ปรับลดลงกะมีกาญจนบุรี มื้อนี้ปรับลดลง 100 บาทต่อตัน ราคาอยู่ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตัน ชัยนาทมื้อนี้ก็ปรับลดลง 100 บาทต่อตันพี่น้อง ราคาอยู่ที่ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน นนทบุรีมื้อนี้ขยับลดลง 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตัน สุพรรณบุรีมื้อนี้ก็ปรับลดลงเหลืออยู่ 5,200 ถึง 5,600 บาท ก็ปรับลดลง 200 บาทต่อตัน จากราคากลางวันศุกร์ที่แล้วพี่น้อง ส่วนจังหวัดที่ราคาคงที่ก็มีฉะเชิงเทรามื้อนี้ก็ 5,300 ถึง 5,700 บาทต่อตัน นครนายกมื้อนี้ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตันพี่น้อง กะคงที่พี่น้อง นครปฐมมื้อนี้ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตัน กะนิ่งคงที่พี่น้อง ปทุมธานีมื้อนี้ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตัน แล้วกะเพชรบุรีมื้อนี้ราคาคงที่ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตันพี่น้อง ลพบุรีมื้อนี้ 5,300 ถึง 5,700 บาทต่อตันกะราคาคงที่ สิงห์บุรีมื้อนี้ 5,300 ถึง 5,700 บาทต่อตันพี่น้อง ส่วนราชบุรีมื้อนี้ราคาคงที่ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตันพี่ พระนครศรีอยุธยามื้อนี้ราคา 5,300 ถึง 5,700 บาทต่อตันกะคงที่ กำแพงเพชรมื้อนี้ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตันพี่น้อง ราคานิ่งคงที่จากวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่น้อง แล้วก็พิษณุโลกมื้อนี้ 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์มื้อนี้ 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตันกะราคานิ่งอยู่ อุตรดิตถ์มื้อนี้ 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตัน ส่วนนครศรีธรรมราช 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตันกะราคานิ่งคงที่จากราคากลางวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่น้อง มาต่อกันที่ราคากลางข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวนาปี ปี 67/68 พี่น้อง ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% ราคากลางมื้อนี้นิ่งคงที่จากราคาวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่น้อง บุรีรัมย์มื้อนี้ 15,800 ถึง 16,200 บาทกะนิ่งคงที่ นครราชสีมา 15,500 ถึง 16,200 บาทต่อตัน ราคาคงที่ ร้อยเอ็ดมื้อนี้ 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ 15,700 ถึง 16,400 บาทต่อตัน แล้วก็ยโสธรมื้อนี้นิ่งอยู่ที่ 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน อุดรธานีมื้อนี้ 14,500 ถึง 15,800 บาทต่อตัน อุบลราชธานี 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน แล้วก็ศรีสะเกษมื้อนี้นิ่งคงที่อยู่ที่ 15,500 ถึง 16,500 บาท แล้วก็ส่วนจังหวัดสุรินทร์มื้อนี้ราคากลางอยู่ 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคากลางประจำวันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2568 พี่น้อง นี่ก็แหล่ปีๆ มาอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกพี่น้อง โอ้ย เมื่อคืนตกหนักแฮงพี่น้อง น้ำแทบจะบ่มีหม่องระบายพี่น้อง แปลงนี้ก็ถือว่าพอได้เก็บเกี่ยวนำเพิ่นพี่น้อง ส่วนมากกะปลายๆ เดือนพี่น้อง ปลายๆ เดือนกันยาไปหากลางตุลา ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วกะฝนมาลมมาข้าวล้มพี่น้อง เนื่องจากน้ำหลายพี่น้อง น้ำบ่มีที่ระบาย ก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้ก็ครึ้มมาอีก ส่วนมากทางบ้านป้อหน่อยจังหวัดสุรินทร์ฝนจะมาช่วงบ่ายแก่ๆ พี่น้อง ก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย